สวัสดีครับเพื่อนๆครับวันนี้ก็เป็นเช้าวันที่ ยี่สิบแปดนะครับเดือนธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะครับ เมื่อวานผมก็ไม่ได้อยู่ที่ร้านนะครับก็ไปส่งสินค้า ให้ทีมงานนะครับ อ่าก็มีเรื่องเล่าอยู่หลายอย่างนะครับแต่วันนี้ก็ อ่าเป็นวันที่ อ่าผมอยู่ร้านนะครับก็คือถ้า ถ้าไม่ได้ไปส่งสินค้าให้กับ ทีมงานก็จะอยู่ร้านหนึ่งเก้าแปดช็อปเนี่ยฮะอยู่บ้านห้วยทรายนะครับผม ก็ผมก็ทำงานอยู่หลายอย่างก็ พอดีเมื่อวานนี้ก็มีเรื่องเล่านะครับก็คือมีคุณป้านะครับเพิ่น อายุเยอะแล้วก็ประมาณหกสิบแล้วนะครับก็ เพิ่นก็คันตานะครับคันตาปวดตาตา มองไม่ค่อยเห็นนะครับผมก็แนะนำ แอลซีวิตนะครับบำรุงสายตาให้นะครับซึ่งก็ได้ผลนะครับ ซึ่งก็ได้ผลดีมากๆเลยนะครับ ทีนี้ ผมก็คิดว่าปัญหาเรื่องสายตาเนี่ยเป็นปัญหาที่ ทุกคนก็เป็นกันนะครับเป็นกันเยอะมากนะครับ ผมก็เลย อยากจะแนะนำนะครับถือว่าจะเป็นว่าเป็นการรีวิวสินค้าอะไรก็ว่าได้นะครับเพราะว่า ก็ ถือว่าเป็นการเล่าสู่กันฟังนะครับ ถือว่าเป็นการเล่าสู่กันฟัง ก็ คลิปนี้ก็ทำแบบง่ายๆนะครับแต่ก็ มีประโยชน์มีสาระนะครับเพราะว่าเป็นการรีวิวจากผู้ใช้จริงนะครับเป็นยังไง เพื่อนๆก็เข้าไปฟังกันเลยนะครับขอบคุณครับรักษา ฝ้านั่นละรักษาฝ้ารักษาริ้วรอยครับทางคืน อันนี้นะ
จักร้อยวะ
อันนี้นะ อันนี้นะที่ต้องการคือกล้องเหลืองอันนี้
เออนี่
กินแก้คันตา
ยายขายอยู่เดี๋ยวข้อกระชี้ตัวนี้ไปเขาเบิ่ง
กินเทอละสองเม็ดนี่เพราะผมติดรถตลอดเพราะตัวนี้นะ
ยายเหรอวะต้นแนวนั้นบอก
ตัวผมเองก็กินคือกันครับผม
จักยายก็มีชื่อคือเดียวละ
อ่ะสัมภาษณ์ให้ผมแน่
ยายคือมีชื่อ
ดีนะเลิกคุณยายนั่น
ฮะ
ดีนะเลิกกินอะไร
ดีขั้นตานะแล้วดีแล้วน้ำตากระย่านั้นละฮะ
ดีขั้นตา อ่า
อามาให้อีแล้วแม่กล่องหนึ่ง
เอาอันนี้ป่ะครับเอา
เอาสอง สองกล้อง
เอาสองกล้องพุ่นอ่ะ
ผู้หนึ่งผู้หนึ่งละเอาที่น้ำผู้เอาก้อนนะกระยาย
ครับผม นั่นนั่นนั่นโอเคโอเค
คือดีให้มันอย่ากินให้มันต่อเนื้อก่อน
เตรียมมาต่อเนื่องสักสามกล้องไปอย่างน้อยครับมันแจ้งขึ้นแจ้งขึ้นยากขั้นแน่นอนครับผม
ย่าละคันนั้นน้ำตากระย่าย้อยเลยแล้ว
ครับ ครับผม
แต่ว่าเราสองอันโอ้อันนี้เนาะตัวอันนั้นเนาะ
ถูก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 
กลับมาถ่ายตัวนี้
ไม่เป็นไรมายังไงผมก็ทำไม่ถูกแหละ <laughs> โอเคครับ
เข้าลืมเบิ่งว่าทางนี้ผม
มีคนมีคนกินด้วยเนาะคุณ คุณคุณยายกินเองอะนะกินเองแล้วก็
ยายกินเองก็เฮกเขากล้องนึงเขา
กิน
กับยายอันนั้น
ช่างน้ำ
กินแล้วดีขึ้นเนาะ
ดีขึ้นอยู่
จ้า
กับยายอันดอนจะตักไปได้สตำหุ้ง
มื้อนี้เพื่อนเอาสองกล่อง โอเคโอเค